ป๊าด ป๊าดคืองามเด้อวะ โอ้ยอยากลองนั่งเบิ่งเด้ ยาย เจ้าไปออกรถมาใหม่ติ โอ้ยคืองามเถอะวะ
อืมแม่นข่อยออกมาใหม่ อยากลองนั่งมั้งบ่
อยาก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  งาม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  งามงามงาม โอ้ยงาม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  โอ้งามงามงาม โอ้ย งามงาม
ลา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  คือว่าอยากลองนั่งเบิ่งมันคือนั่นมาแท้ บอกว่าอยากลองนั่งเบิ่งอยากลองนั่งเบิ่ง โอ้ย คุณยังมาซื้อค่ะแท้